อันนี้จากร้านไหนนี่คะอุ้ยคืองามแท้
เอาจากร้านสินค้าร้านหนึ่งค่ะ ปอยบรรยาพิเศษ
อุ้ย
เมื่อนี้ที่วาง
เจ๊จังไหน
โอ้หน่อยออก
บ่จังไหนบ่สิเอาจังไหน
บอลคือเพื่อเป็นอยู่ข้างนั้นเลย แมนฉันเฮาต้องมาโอออกผู้ใดสิเล่นก่อน ผู้ใดแพ้
คนสุดท้ายหรือว่าออกก่อน
ออก
ออกคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้ายไม่เล่น เป้ายิงสุดเด้อหนึ่งสองสาม ไปเล่นไปทาน ไปทานเล่นไง จะอยู่กับกล่องไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
นี่แอดพี่เหมายัง
ที่ดีที่สุด
โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เห็นปะคะ เห็นอยู่เนาะ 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 สวัสดีค่ะ พี่ปอย สวัสดีค่ะ บนอัวทีมแม่นค่ะ มื้อนี้มาครบทีม เห็นบ่คะถ้าเพิ่นวางตรงกันกะสิได้มาน้ำกันเบิด นั่นเถียงกันอีกแล้ว เสื้อส้มๆกับเสื้อน้ำเงินเถียงกันอีกแล้ว เนี่ย FC ก็อยากให้เพิ่นอยู่ทีมเดียวกันทะเลาะกันอีกละ เมื่อกรรมการอีกละ วันนี้เปล่าคะแอดอหย่างเนาะค่ะ อ๋อวัน
เกมซีเตอร์ ไปเลย 1-0 มาแล้ว ทีมศิลปินนะออนนิลิ
แมนค่ะ แต่มื้อนี้อาจจะแบบว่า ให้เพิ่น
อีหยังคะ2-0 ข้ามข้ามข้ามแดน กลับไปแดนของตัวเอง เออไปกลับไปแดนของตัวเอง2-0วาย3-0
3-0เซยค่ะ สวัสดีค่ะ 3-0เซย
ไอ้อย่างที่ขาแต่ลูกออกแท้
โอ้ยถ่าจะลูกออกค่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นเซตแรกบ้อมๆอาจจะยังบ่อ่อนอัวปันไดค่ะ <laughs> ยังมาเริ่มก็เถียงกันละ คนละท่าเพิ่นตีได้บึ้ย เบย เบยฟาดไป
สู้เขาเย้4-1 4-1 4-1
<laughs> สามัคคีกันค่ะนักกีฬาแม่นค่ะ 4-1ตบไปบี้โอ้ย5-1แล้วค่ะ5-1แล้วค่ะ5-1ละ ยังไม่ นักกีฬาบอกห้ามตบ อย่างงงนักกีฬาประเทศอุบลห้ามตบ 5-1 5-2 5-2 มือนี่ซีเทียมแอดผู้ใดซีเทียมแอด20 บาทค่ะ20 บาท ต่อไป ฟาด5-3ฟาดเต็มนี่ ทีมอุบลมาแล้วทีมอุบลมา5-3ทีมแอดยายย่อม ต่อไปบี้ต่อไป4-5ล่ะตายแล้วทีมศิลปินน้ำแล้ว ฟาดเยอะเย้ยเยอะเย้ยฟาดอีหลาเยอะเย้ยค่ะมื้อนี้ เพิ่นสามัคคีกันคัก ตายแล้วตายแล้ว อย่าหัวขวนเต้ ฉันจะถือว่าเธอ หมิ่นประมาทคู่ต่อสู้6-4ค่ะ6-4ค่ะ6-4 6-4 6-4ตบไปเลยบีตบ ทิมไป ออก5-6เอาเพื่อนสีน้ำท่านแล้วเพื่อนสีน้ำท่านแล้ว น้องปอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ถนอมวงศ์ <laughs> ตอนนี้มิ่นกำลังสิถือไล่ตามท่านแล้วด้วยค่ะ5-6 5-6เอา6 เท่า 6 เท่าล่ะอุ้ย6 เท่าแล้วตายเร็ว6 เท่าแล้ว อุ้ยต่อไปต่อไป7-6ค่ะ7-6 7-6เอาอ่ะผ่านแล้วบอกค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวผ่านแล้วเนาะ7-6ค่ะตอนนี้7แอด ทีมแอดมินอยู่ที่7นะคะเสิร์ฟไปค่ะเคสป่ะโอ้ย อีหยังมันจะพูดหัวไป 7-6โอ้ยหนอ7-6 7-6ละค่ะอ่ะ7-6เสิร์ฟค่ะทีมแอดมินเสิร์ฟเอาใหม่เมื่อกี้ถือว่า ทัวร์7-6แอดทีมเสิร์ฟค่ะแอดทีมเสิร์ฟไปอย่างฝั่งคุณแขกศิลสิทธิ์รู้สึกตบมากแอดมินเอา เขาคือว่า แบบนี้ก็ได้ทำได้ร่างกาย ตอนนี้อีหล่าใส่ไม่แบบซีนาแล้วได้ค่ะ7 เท่าแล้วค่ะ7 เท่า โม่มือนี้ฟอร์มพันดีค่ะแอดบีตบไปศิลสิทธิ์ตบกลับมาตบไปตบมาแอดพิมพ์รับไปตบเย้ ด้านนี้เป็นของทีมแอดมินนะคะ8-7ค่ะ8-7ไปแล้ว8-7ไปแล้วค่ะทุกคน8-7ฝั่งแอดมินผู้เสิร์ฟ ไป เขตศิลสิทธิ์ตบมารับได้รับได้โต้กลับไม่ได้8 เท่าค่ะ8 เท่าไปแล้วค่ะ8 เท่าเสียทีมไหนคะเสียทีมไหนคะ ป้าดคนหัวขวนแม่ อย่างนี้เป็นการตักเตือนครั้งที่หนึ่งคุณไม่สามารถเยาะเย้ย เพิ่นเยาะเย้ยเพิ่นได้แต้มแล้วเพิ่นเยาะเย้ยค่ะค่ะปอด ตบไป ยอดอีกแล้ว เอ้ยอยาลูกเร็วลูกเร็วมากไปศิลสิทธิ์ยอดมา แอดมินบอกมันขี่ยอนมานะ คุณอ่ะ โบมือนี่ฟอร์มเพิ่นดีเพิ่นหัวเราะเยาะเด้ คุณเสือผิดคอร์ดค่ะคุณเสือผิดคอร์ด เอาไม่แล้วไม่แล้ว คุณห้าม บัตรเจ้าของบัตรเจ้าของคือหัว
หางหัวหางหัวหางหัว
บัตรเจ้าของหัวได้เฮ้ย ก็ต้องเล่นแล้วมือนี่ โอ้อีหยังล่ะ12 1300ค่ะ1300นะ ไป ตบไปพิมพ์ ตบมาปีสัตตบมาบีเสิร์ฟกลับไปตบแห้งตบแห้ง ตบแห้งเกินไป กัน1-0ไง
FC โลนอัวคักได้ปิยฉัตรน่ะ
เมื่อกี้น่ะ
ทุกคน
มันลงเราก็บอกว่ามันลงแต่ปิยฉัตรบอกว่าทำไมเราโกง
โอเค
1-0โอ้งง เอาอีหลีเด้อ กรรมการบ่มีสิทธิ์หยังเลย ไปแม่ ปิยฉัตรตบมาบีปล่อยออกอ่ะลงออกสู้ เกมนี้เป็นของศิลปินค่ะศิลปินสนาบนหาเสือเลยเบิ่งเสียงหัวศิลปินเบิ่ง โอ้เสียงหัวแม่
มา
เป็นตัดตบศิลปินค่ะเมื่อนี้
มาเลยค่ะมา สนาแบบงานยืนอยู่ซื่อนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาไปเดี๋ยวแอดปล่อยสีลงแก้มือให้ที่แอดมินมาเอาประสานความสามัคคีกัน
เฮ้ เขาชนะแน่นค่ะ1-0แล้วค่ะคุณผู้ชม ทีมแอดมินได้1 2-0แล้วค่ะ2-0แล้วคุณผู้ชม ผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ เฮ้ย
เราตบไปแบบใส่มือนู้นเลย
ก็ถือแบบมันเป็นแหละแต่เขา
อย่าคือผมเป็นยุติธรรมไปบอกแล้วค่ะไปบอกเราไปบอก
อ้าวมาบอกว่ากรรมการไม่ยุติธรรมมันจังไหน
เดี๋ยวไปบอกเรา
มันลงมึงจะออกได้ไงแทน3-0ค่ะ3-0พี่ปิยชัยอย่าโกงแมนค่ะ ปิยชัดขี้โกงล่ะ เลิกค่ะ4-0ค่ะทุกคน บอกแล้วเก็บแห้งเลยตี ว้าย5-0ค่ะ 50แล้วค่ะ50แล้ว อีหลาสู้ๆพะนะ60ค่ะ60แล้ว60แล้ว
เดี๋ยว พี่เอาไปแดงให้เราจักเหรียญกองหลัง
ใค ร
ไอเขตเอาไปแดงให้เราเนี่ยค่ะ
เคส มีคนฟ้องว่าเธอไม่ยอมเล่นนี่ เมื่อกี้ก็เกิดการฟ้องร้องค่ะปิยฉัตรบอกว่าพี่เขตไม่เล่น อีหล่ะ 60แล้วนะ เอ้าเธอคือว่าไม่ปิยฉัตรหนูต้องรับสิเพราะหนูอยู่แดนนี้
เราอยู่กองหลังแล้วบอกให้รู้เล่นกองหน้า
ไม่ได้ มันถูกแล้วแต่ลูกแรกเธอต้องรับไง
แล้วบอกให้รู้เล่นกองหน้า
แต่ลูกแรกเธอต้องรับไงมันอยู่ฝั่งเธอ ช่วยด้วย เมื่อกี้เป็นลูกเสิร์ฟ 70ค่ะทุกคน70ค่ะ ก็คือบางนึงน่ะอีหล่ะ70
ว่ากัน70เป็น80เนี่ย
เอา80แล้วเหรอ
แล้วว่า90ไปนะไม่ยังบอก
80
ไปเคลียร์เราไปเคลียร์เราค่ะ
80ค่ะทุกคน เอาอีพียืนซื้อแล้ว18 18 28
พี่บอกให้เรา
28 38 38 48เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมแอดมิน มาได้เด้48เอาเด้ โอเคโอเค 48เล่นนะเล่นนะ58
บอกให้เรา
58แล้วค่ะ เล่นนาอีกแล้วอีล่ะคอยหัวผู้เดียวแบบดัง เปียเคสู้ๆเอาเสียที่แมนมินนะจ้า เอา อย่างมา95 95แล้วนะ <laughs> อีหล่ะ 95 15
เป็นของทีมแอดมินค่ะ
โอ้โห
อย่าตีนะครับ
อย่าเสือเรามาขี้โกง
สวัสดีทุกคนนะครับผม โอ้โห ปวดในลิ้นตัวนี้ ไอเขตผอมแล้วพอแล้วโอ้ยไม่ได้ตีให้ผอมครับมาตีออกกำลังกายผมกินเขามาแล้ว เป็นโอ่ง ออก ดูผมสาบานว่าออก สาบานว่าออก โอ้สาบานว่าออก หนึ่งเท่า แม่นบอลหนึ่งเท่าบ่
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ